เราถ่ายคลิปเสร็จนะคะทุกคนถ่ายคลิป ล่าคำใบ้ผจญภัยทั่วโรงเรียนของคลิป ที่แล้วนะคะ ใครยังไม่ดูก็อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะคะ ทุกคนสนุกมาก แล้วก็อยากรู้ว่าใครชนะใครแพ้ก็อย่าลืมไปดูนะคะ และตอนนี้เราก็จะ ไอ้นี่คือพวกแต่งรถให้เป็นเสียงอุบาทนะคะ นั่งนี่ค่ะเนาะเขาว่างไว้ให้มึงค่ะเนาะ
เอาเหรอไม่เป็นไรฟังอยู่
อยากรู้ว่านี่คือใครก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วนะคะฟ้าขยับไปหลังอีกอย่างนี้
ในร้านมาม่าคอย
นี่วันนี้เราก็จะมากินแล้วก็คุยกันชิวๆ
นะคะ
หวานจริงค่ะหน่อยเออ
แซ่บอยู่เลย
ขอซิมแฮมเบอร์เกอร์หน่อยไม่เคยกิน แล้วก็ขอซิมอันนี้หน่อย
คำเดียวแบบ
ได้เยอะมาก
นี่ขอซิมอันนี้ด้วยนิดนึง
ให้กูคำเดียว นิดนึง
แล้วก็ซื้อขนมมากินด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำมะพร้าว มะพร้าวอย่าบูลลี่ดิสัตว์ ถ้าอยากเห็นเดี๋ยวถ่ายให้ดูดูนะคะ นี่ค่ะเป็นภูเขาแล้วก็มีน้ำอย่างนี้ลมแรงมากดูคน อืมนี่นะคะ
แบบนัว
ยังได้คุก <laughs> อร่อย หวานมันกินซอสอันนี้เลยนะคะไอ้ดำๆเนี่ย
โอ้เพนเอง
เผ็ดเหรอ
ทุกคนตอนหลังๆมัน
เนี่ยค่ะ ของฟ้ามีแฮมเบอร์เกอร์กับคิมบับอะไร
นู่น มันเหลือกินคนโคชาลินเนี่ย
<laughs> มะเขือเทศดูดิ อันนี้คือลมแรงมาก แล้วก็อยู่ตามชายแดนเด็กหลังเขาคนอีสานบ้านนอกก็ดีอย่างนี้นะคะ ดู ไม่ต้องไปหาให้ไกล เราไม่ต้องไปหาวิวอะไรให้ไกล เราแค่
เผ็ดมากทุกคน
อยู่มาอยู่โรงเรียนเราก็เห็นแล้ว
เผ็ดมาก
ขยับมาอีกขยับมาอีกโอ้ยกู
เออครูก็
กูไถ่กูบอกกี่คำมึงถึงขยับมา
ครูก็
กูแบบนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะ
ค่ะทุกคน
แล้วก็หมดความอดทนในการคุกทีละนิดหน่อยเขาก็จะใช้เหมือน
อืม สูตรของเรานะทุกคน
หวานน้อยจับใจนะคะ
โอ้ ครูแห้งครูคนมี่ครูคนมี่แห้งไง
อุ้ยกูยันหลุดมือเด้
หายใจบ่ออก
หายใจเขา
เออหายใจแบบก็หายใจเขา
มันคือเมื่อยลิ้นเหรอ
หายใจลอง
โอ้เลิศมาก เลิศมากนะคะ เอ้า บอกเขากันพอหน่อย
ทุกคนรู้ไหมว่า วันนี้ อาหารของอีหาฟางโอ้ไม่ใช่ของเพื่อนฟางนะคะโคตรหรูหราเลยค่ะหรูหรากับเพื่อนนะคะ
เขาเป็นคนรวยนะคะ บ้านมีเงินค่ะ
แล้วชาเนี้ยนะคะมีคนดราม่าเรื่องขนมเยอะมากค่ะเขารวยทำไมเขา
ไม่ค่ะคลิปที่แล้วมันได้ลงค่ะคลิปที่แล้วเรามาถ่ายคอนเทนต์อ่าสุ่มขนมสามอย่างแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็กิน แต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายหรอกนะคะ เพราะว่าเพื่อนฟังไม่เข้าใจค่ะจักถ่ายอะไรของมันโอ๊ยจักซื้ออะไรของมันก็ไม่รู้ค่ะ
เกิดการขัดข้อง
แล้วก็เลยกลับบ้านกันนะคะ เพราะตอนนั้นก็บ่ายสามแล้วค่ะ ยังถ่ายได้แค่สองซีนเองค่ะ
ไม่ทุกคนคือวางแผนว่า
การขัดข้องพากันไป
วางแผนว่าจะถ่ายตอนอ่ะเที่ยง แล้วก็กลับสี่โมงแต่ว่า คุณครูเรียก ซ้อม แล้วก็ อ่านประมาณร้อยห้าสิบข้อแล้วก็เอาไปอ่านที่บ้านเจ็ดสิบข้อนะคะคือแบบอยากจะบอกว่าตอนไปแข่ง ตอนไปแข่งได้ที่หนึ่งค่ะ
เก่งมากค่ะ แต่ว่าหวานไม่อยากได้ที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าขี้เกียจไปแข่งต่อ
ใช่ค่ะทุกคนไม่อยากไปเขตเลย
<laughs> ทำไมหวานไม่กามั่วกลัวครูผิดหวังงี้เหรอ
แต่ก้ามัวเหรอ
กามั่วแล้ว เอ้าดวงก็เขาขาง
กำมาได้หนึ่ง
หยอกไม่ใช่เราอ่านนะคะทุกคนแต่ว่าข้อเขียนอ่ะเราทำมั่วเพราะเราไม่รู้
เอ้า
แต่เสือได้ที่หนึ่งครู่อ่ะครู่บอกว่าข้างหลังอ่ะผิดเบิดเลย
เหรอ
แต่ว่าข้ออ่านอ่ะถึงยี่สิบแปดข้อแล้วเขาก็คูณสองทีนี่มันได้สามสิบหกแล้วได้คะแนนไหนก็มูไง
บ่แม่นว่าซุ่มที่เหลือกาหมัวอย่างเดียว
อือหือ
<laughs> โอเคเราก็จะใส่ขนมลงไปด้วยนะคะ อร่อยมาก แต่ว่าอันนี้แบบซองมันเผ็ดกว่านู้ความรู้สึกอะ มันเผ็ดกว่ามาก เคยกินอันนี้
อืมที่ว่า
บ่เผ็ดเลย
มันมันมามันหมากับป๋องในเซเว่นสีขาวอ่ะเพชรแห้ง
อืมอืม ที่แรกมัน
มันมันพริกจิ้มพริกสดเลย
อืมเผ็ดแบบ
ทุกคน
บ่ไหวเลย
น้ำของเราเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อร่อยมาก
น้ำเราเป็นมะพร้าวนะคะ อร่อยเหมือนกันค่ะ
นี่ทำไมกูจะให้
<laughs> เรามีความสามารถ
กูจะให้ค่ะ
เฮ้ยอย่าเอาแบบนี้
อืมอืม อืม ขูดทำไม อืมกรอบมากค่ะ
อร่อย
อืม กูนึกว่าระเบิดลง
เคยมีคนถามไง
อะไร
กินมาของโอเคค่ะ แต่บ้านเราชอบรส ไข่เค็มแต่ไข่เค็มหมด
เราชอบมาม่านิชชินที่สุดค่ะ
เออรสชีสอะใช่
จริงเหรอไม่เคยกินอ่ะก็กินแต่ไข่เค็ม
ฮะ
ไข่ดูดส่วม
อะไร
ไข่เค็มไง ของนิชชินมีอยู่เด้
ไม่รู้จักเคยกินแต่ อัน เออของเขาเคยกินในชื่ออันที่ว่ามันเป็น สีเหลืองอะ
ใช่ใช่
รสชีสก็อร่อย
เขาไม่เคยกินรสชีส เขาชอบกินไก่เผ็ดคูณหนึ่งคูณสองเอามาผสมกันเพราะว่าคูณหนึ่งบ่เผ็ดเลยแต่คูณสองแบบ เอามาผสมกันมันก็พอดี <laughs> ถ่ายคลิปเสร็จอะเริ่มถ่ายประมาณเที่ยงกว่าเสร็จไม่ถึงบ่ายไม่ถึงบ่ายเสร็จ ไม่ใช่เสร็จไม่ถึงบ่ายไม่ถึงบ่ายก็เสร็จแล้ว เพราะว่าพวกนี้เก่งกันเกิน
ใช่ค่ะ
อื
แต่ว่า คนวางไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ค่ะ
วางเองนะคะ
สมองกลับด้านหรือเปล่า
น่าจะสมองกลับด้านค่ะน่าจะสลับสมองกันกับฟางในคลิปที่แล้ว วางละเปอะละปะ เอาของห้องน้ำมาวางอันนี้เอาของอันนั้นมาวางอันนี้สลับกันไปหมดค่ะ แต่คลิปก็เขียนเองนะคะอันงานอะไรอย่างเงี้ยก็เขียนเองว่าจะทำยังไงในคลิป อ่านแล้วยังงงตัวเองค่ะเป็นคนเขียนแต่ว่างงตัวเอง มันน่าคิดจริงๆนะ
ยกนิ้วให้เลยหนึ่งโป้ง
เขาก็ยกนิ้วให้ฟังคือเมื่อกี้เอ้ยผิดนิ้ว หวานมาเห็นมึงอ่ะ
เดี๋ยวมั่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนอ่ะ
แล้วมันเผ็ดค่ะ
หวานเผ็ดนะคะ อืมร้านเนี่ยคือไม่อยากเป็นหยัง แบบอยากทำงานอะไรแบบอยากเป็นอะไร
จะเป็นคนครู
อยากเป็นครูนะ เลิศ
อุ้ยเลือดอะไร เรียนยังเรียนเออเลยถ้าเป็นเป็นคุณครู
อู้เรียนเอ๋ยยังไงเลิศอยู่
รู้จักกี่เสื้อค่ะ
หึ
เรียนเรียนค่ะ
สามจุดแปดห้า
รู้เห็นบอจุดไหนได้เขาอีก
ว่าได้ไลฟ์เกี่ยวยังกูไม่อยากได้เป็นครู
เอ้า ไม่ใช่เลย สามจุดแปดสี่มั้ง
เหรอ
ก็คือ
มั่วมันได้ไลฟ์คนนี้
เหรอ
อืมแก่ไหม
อ๋อ เออว่ะ
อืมจะ แบบ แปดเก่าภาษาเก่าศูนย์เลยสิ้นน่ะได้ไลฟ์กูอีก
อาจจะอืม
ได้ไลฟ์เพราะว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่หัวหลานอ่ะสอนก็บ่สอนให้เกรดกูสองจุดห้า
เออ
ทุกกูสองเลย
เขาให้สองจุดหาด้วยกัน
เออแม่งบ่สอนได้ฮอดฮอดคาบจักสิเป็นพละหรือ
เออ เออ
หรือเรียนสุขาเขียนบ่เคยสอนแบบปล่อยเซ่อเลย แล้วก็ไปเฮ็ดหยังฮู้บ่ไปนั่งเบิ่งหนังโป๊ไผสิบ่ฮู้เด้อพ่อใหญ่หัวล้านนี่ สอนบ่สอนแต่ว่าให้เกรดสองจุดห้า
ใช่ทุกคน
เกรดกูตกบ่ได้เป็นเพราะกูบ่ได้ตั้งใจเรียนเลย
เออทุกคน
เพราะเพราะว่าพ่อใหญ่หัวล้านบ่สอนแล้วให้กูเกรดสอง
เพิ่นสอนแต่อันประถมเพิ่น
อืมอืม
อืม หน้าเหมือนบางห้องเลย
โตขึ้นอยากเป็น ไม่บอกหรอกค่ะ
ยูทูบเบอร์ ดูทรงแล้ว
เอออยากเป็นยูทูบเบอร์ไดจริง เนี่ยเห็นบ่เนี่ยกำลังถ่ายคลิปเฮ็ดคลิปอยู่เนี่ย อยากเป็นยูทูบเบอร์อ่ะอยากเป็นนายตัวเองไม่อยากไปเป็นแบบ
รู้จักเพื่อน
โดนสาโดนด่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่ทำอย่างนั้นยูทูบเบอร์เราจะทำไงก็ได้ถ้าเป็นนายตัวเองเราทำช่องของเรานะคะไม่มีใครมาสั่งมันก็เลิศนะ
เพราะว่าแบบ
ลงคลิปมากก็ได้เงินเยอะลงคลิปน้อยก็ได้เงินน้อยอยู่ที่ยอดวิวอยู่ที่โฆษณาด้วย
ยูทูบเบอร์อิสระ
ใช่แต่ว่ามันทำงานหนักไงยูทูบเบอร์หนักตอนคือแบบเออถ่ายคลิปก็ต้องถ่ายมานั่งตัดคลิปด้วยอันนี้เอ้า
เอาเบิร์ดน้ำเลย เฮ้ยเว้ย ทุกคน นี่นะคะ นี่อร่อยมาก อัดแห้ง อ้อยไปเลย ทุกคน ฟังอย่างสิ
ลมแรงมาก
อร่อยไหม ว่าเผ็ด
แอบเผ็ดอยู่นะ
โอ้ยเพชรทั้งห่อไปที่
อร่อยไหมไม่ชิมกันค่ะ กี่บาทคะ
สี่สิบสี่
โอ้มาขายกินเลย กินแล้ว โอ้ยทั้งเผ็ดทั้งห่อไปที่
ร้อนมากค่ะ น่าจะมาจากญี่ปุ่นไหมเกาหลี
มาม่าเกาหลี
อ๋อเกาหลี มันเบียนเบียนเดียวกับมาม่าดังๆอ่ะเนี่ยเนี่ยคุณคุณไหมเนี่ยไก่เนี่ย
บูดัก
เออแบรนด์เดียวกัน แต่ถ้ากินอยู่เกาหลีน่าจะไม่แพงนะเพราะว่ามันเป็นมาม่านำเข้ามาเลยแพงดูมันเผ็ดนะคะ โดนฟันหน้าชนตกเลยค่ะเย็นไปหน่อย
ใช่แล้ว
โอ้ลมโหดแห้ง
กูเรียกแม่กูว่าช้างน้ำ
ของกูเนี่ยแต่มึงเก็บให้ก็ดี เออ
ไม่เป็นไร
โอ้เผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งห่อน
<laughs> ตอนนี้พากันเผ็ดไม่ไหวแล้วนะคะสองคนนี้พากันกินน้ำหมดแล้ว
เขายังไม่หมด
กินขวดแรกไง
อืม
เออลง
ถ้าเกิดใครถามว่าจะกินทำไมก็อยากกินนะคะ
เผ็ดก็อร่อยไงใช่ไหมทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอ่ะ
เพราะ
<laughs> โอ้เออไม่เป็นไรไม่มีขนมแล้ว เนี่ยค่ะจะหมดแล้วค่ะ มันอร่อยมากเลยนะคะ อันนี้เผ็ดกว่ามาม่านิชชินนิดนึง มาม่านิชชินมันจะออกจืดๆหวานๆเฮ้ย
โอ้ยลงมาได้
<laughs> ทำไมข้าวโพดกูเห็นตอนเดียว อืมโทรศัพท์คุณจะตกแล้วแล้วมันพาจนโทรศัพท์ขยมเลยดูดิ
โอ้ยโอ้ย ถ้ามันจบก็ฝากเก็บไว้ทุกคน
เพิ่งเปลี่ยนฟิล์มค่ะอย่าแตกนะคะ
ไม่ได้ตัวลงไปข้างล่าง
มันอาจจะปิ้วไงโอ้มันอาจจะแบบกระดิ่งไง อืม ผักกันเสร็จแล้วนะคะ
อ้าเพ จมูกเลย
ไม่เล็กแต่นะ
ร้อน
ลองไหมว่า
ร้อนอะไรขอ
เออ อัน
อืมเออ อืม อืม หมดแล้ว อร่อยมากค่ะ แต่ว่ากูว่าบ่เผ็ดพอต้องซ่องเลย
อาจจะเป็นทั้งนั้นหรือเปล่าแต่แบบของจูมันไหลไปกับน้ำหรือเปล่า
อาจจะใช่ อู้ ตอนชอบกินแบบเผ็ดเลย
โอ้แต่มันซ่า
โอ้ ตอนกินไม่เผ็ดนะคะ พออยู่กินแล้วเผ็ดค่ะ
อุ้ยแต่ความเพชรบ้านนี่แต่ตอนกินมันถึงเพชรขนาดไหนปะ
แอ๊ะ อู้ แม่งถือแขวยนส้นเฮียยังไปบ่ได้ <laughs> นี่นะคะเราจะอุ้ยเห็นเดินไม่ได้เราก็จะกินน้ำมะพร้าวแก้เผ็ดนะคะ
เห็นแบบเลยว่ะ
แบบแบบ
วาง
เสียบบ่เขาวะ
นะ อ้าวเพชร
อืม
หมดเลยมาก
ตอนนี้หวานกินของแก๊ป
เพื่อนนี้ค่ะ
อร่อยมากทุกคน
รส original ใช่ไหมรสดั้งเดิมรสดั้งเดิม
รสดังแมบ
<laughs> รสดันดน เรียนสมัยมากลงแล้วก็ดูภูเขาไปด้วยนะคะ อืม
แสบตา
ดูโทรศัพท์มันสั่น โทรศัพท์สั่นนะคะใช้โทรศัพท์ถ่ายค่ะลมมันพัดโทรศัพท์อยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าตั้งไว้บนรองเท้า เป็นไงบ้างคะ
อ้าเผ็ด
คะแนน ตอนนี้ทั้งคลิปตั้งแต่เริ่มแกะซองแล้วก็
กินได้ไหมต้น
เลียปากนะคะ คุณหวานนะคะเพื่อนของเราที่มาถ่ายใหม่นะคะถ่ายครั้งแรกนะคะ พูดได้คำเดียวเลยค่ะว่าโอ๊ยเผ็ดโอ๊ยเผ็ดโอ๊ยเผ็ด
เพราะมันเผ็ดมาก
เพราะว่ามันเผ็ดนะคะ
ไม่นั่นเขามันเข้ากับกินเผ็ดเดี๋ยวเลยแบบมันห่างหายห่างหายไปหรือเปล่า
เออ
ผู้หญิงกินหนังผู้หญิงเผ็ด
ถ้าเราบ่ได้กินโดนน่ะมันก็สิเผ็ด แบบกินอันนี้แต่ว่ากินโดนก็บ่ดีกินแบบกินบ่อยก็บ่ดีนะ อืม ขอชิมหน่อยนิดนึง
อืม หายแห้ง
เหรอ
เอาไปเลย
พักพักพัก
ไปเลย
เบิดเลยเหรอ
อืมหายแห้ง
จริงเหรออุ้ยเฮียเสียดาย
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ย
ใครวะ
อืมให้
ก็มากินหายอีกแล้ว
นี่โชว์นะคะชิมดูเฉย
ทุกคนมาอร่อยมันเป็นข้าวโอ๊ตนะคะขนมข้าวโอ๊ตอัดแห้ง
อ้าวอูด
อ่ะโอ
อร่อยมาก
อ้าวอูด อืม รส กินขนมกันค่ะ เดนาโชนะคะ
อีอย่ามาฝรั่งใครเนี่ย
เดียว
อี
ใครมาถุยหมากฝรั่งสุดทุเรศเลย
โอ้
อ้าย ทุกคน
เริ่มหาย
เอาน้ำก่อน
ตอนนี้ลมหายอีกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้รส
เอ้ยเผ็ด
ยังเผ็ดไม่หายนะคะ อันนี้รสเมี่ยงคำค่ะ
ก็ซอยหายเผ็ดดีๆดิ
ล้างจานยังไง มือไม่เปียก
ให้แม่ล้าง
<laughs> ให้แม่ล้างค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อจุนตอบไหมไหม
ให้แม่ล้างให้
ฟาง
ให้แม่ล้าง
มันเป็นลูกอมนะคะ แล้วก็จะมีคำถาม
นี่แหละคำถาม มันบอกอยู่ในซอง
เอา
ทุกคนมันบอกว่าอยู่ในซอง
อะไรวะ
เนี่ย คำตอบอยู่หลังซองด้านใน
ไหนบ่เห็นเลย
เนี่ยบอกหลังซองหลังใน
ไม่เห็นมีเลย ฝากถึงผู้ผลิตนะคะ ไม่มีค่ะ ไม่มีคำตอบค่ะ
ยังละเอียดหรือเปล่า
เอาอะไรลูกอมนะคะ
อะไรเอ่ยไม่มีปีกแต่บินได้ร้องไห้ ได้แต่ไม่มีตาเวลามามีแต่ความมืดลม โอเค
อะไร เวลาหมาเนี่ยมีแต่ความมืดเนี่ย
ลม อะไรเอ่ยไม่มีปีกแต่บินได้ร้องไห้ได้แต่มิไม่มีน้ำตาเวลามามีแต่ความมืดลมเหรอ
เวลามามีแต่ความมืด ผี เออว่ะ
โอ้บอก
ผีอะไรบ่มี
เอาลม
ผีอะไรบินได้ ยังบินได้ของหายว่ามีน้ำตาอีก
ลมเขาว่าลมแต่ว่ามันไม่ได้มากับความมืดเลย
วาวหรือเปล่าวาวลอยไปกลางคืนไง
เอาเด้อทางตอบอะไรบดิ
ไทยไทยว่าว่าว ว่าวค่ะ
เมฆ
เอา ร้องไห้ได้ไม่มีน้ำตา แล้วมันมากับความมืดยังไง
นั่นแหละ ตั้งคืนฟัง
อะไรตอนเสาร์ก็มีเต็มฝาเลยดิ บรรยากาศโคตรดี ดูดิมองไปแบบมีแต่ภูเขาเลย ล้อมเลย
เอาใหม่นะ
ยิ่งไปยิ่งไปอยู่กลางน้ำนะทุกคน
เอาใหม่
รอบข้างมีแต่
ตอบถูกถ้าเราตอบถูกถือว่าเก่งมาก
อากาศดีมาก อืม
นกอะไรเอ่ยอยู่ในทะเล
นกอะไร
นกดาว นกน้ำ นกปลา
อืมคำมึงบอกว่าปลาอะไรอยู่บนท้องฟ้ากูสิตอบปลาดาวอยู่แต่อันนี้อะไรอะไรอยู่ทะเล
ปลากบว่าเป็นดาวอะ นกอะไรเอ่ยอยู่ในทะเล
นก
นกฟลามิงโก้
เอออะไร คำถามกลัวส่วนจีนแฮะ
มาค่ะเราจะมาเปิดกันฟังกินไหม กินปะ
นกนางนวล
ขอกินได้ปะ นกอินทรี เพราะ อินทรี
อีซีเฉยเหรอ
เอ้าว่าอย่างไรอินทรี
อินซีอะไรเพราะทำไมไม่มีเพราะอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยอินนกอินทรีอินทรี
เพราะอินซี
นกอินทรีอยู่แม่น้ำเหรอ แม่ทะเลเหรอ
มุกพวกนี้ไม่สามารถทำให้เราเข้าใจว่าเพราะว่าเราโง่มาเกินไปค่ะขอบคุณค่ะ
เอามา แมวอะไรเอ่ยห้ามครับ แมวเมา
แมวแล้วขับ
แมวแล้วขับบ่
<laughs> แมวแล้วขับ <laughs> เมาแล้วขับขับแล้วแมวโอ้
ขับแล้วเมา
อะไรอะ
คำตอบก็คือ
เหรอ
อ๋อ แมวเหล้าเมาแล้ว
แมวเล่าเมาแล้ว <laughs> นึกว่าแมวแล้วขับอย่างนี้
จังหวัดอะไรเอ่ยช้างไม่ชอบ
จำพังงา
พังงาเออ
เพราะไปพังงาของช้าง ขอบคุณค่ะ
พังงา
บอกแล้วว่าเราฉลาด
มีช็อกโกแลตข้างในด้วยเลย
อือฮึ
ใช่ไหม อะไรเอ่ยเดินได้ดีถ้าหยุดคือนาฬิกา
เป็นเรื่องขอจดก่อน
นาฬิกา
อีหยังเดินเด็ดดีนะ
อะไรเอ่ยเดินได้ดีถ้าหยุดคือตายนาฬิกา
เออก็นาฬิกาไง นาฬิกาตายไงไม่เดิน
อันนี้บสนุกเดี๋ยวผมกิน ทำไมถึงแต้มจุดสีแดงบนซาลาเปา
เพราะถ้าตื่นถ้าไปแต้มบนหน้าผากจะเป็นเปาวุ้นจิ้น
โอเคค่ะเรามาเฉลยกัน
กุมารีไงแต่บนหน้าผาก
หายิ้ม แต้มข้างใต้จะมองไม่เห็น
<laughs> เอ้า เอ้าแล้วถ้าแต้มตรงนี้มันจะเป็นเปาวุ้นจิ้น
เอ้า อะไรเอ่ยเดินได้ดีหรือสองอันเหรอ
เอ้า นาฬิกามาสองอันเหรอ
ทำไมทำไมไม่เอาอันที่มันไม่ทำกันคะ มันอะไรมีสีสี
มันไม่มีอยู่บนโลก
เออ เดี๋ยวดูก่อนนะ
เนี่ยนะคะมันเป็นแบบนี้ค่ะมีช็อกโกแลตข้างในด้วยค่ะอร่อยมากค่ะ
มันไม่มีหรอก
โอ้ยอย่าปิ้วอย่าปิ้ว เก็บขยะด้วยนะคะเพราะว่าอยู่ในโรงเรียนค่ะสกปรกไม่ได้ค่ะ
รู้มา
มีช็อกโกแลตข้างในด้วย สำหรับคลิปนี้เราก็มานั่งเล่นชิลๆคุยกันสนุกๆรับลมชมวิวภูเขานะคะ
โอ้ยเพจโอ้ยเพจอยากเล่นไม่มีแล้ว
เออ อันนี้ก็อ้อยเพจอ้อยเพจอยู่นะคะ
ไม่มีแล้วค่ะแต่ยังมีลูกไอ้หลวดภูเขาไม่ได้
อุ้ยลมแห้ง โอ้ โหวิววิวดูผมดิ
ไม่อยาก
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะคะทุกคน บายบาย
บ๊ายบาย
น้อย
ทำไม
เป็นแค่กดเลย บ๊ายบาย
บายค่ะ